สวัสดีครับ ช่องแสงคำเตยชาแนล กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาครับ ผลงานมื้อนี้ครับ เฮ็ดทางเข้าคอกควายใหม่ แต่ก่อนมันเป็นหนาม มันก็จับลวดหนามนะครับ มันเข้าออกยากก็เลยตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดใหม่เนาะ ลองเบิ่งว่ามันสิดีกว่าเก่าบ่ คิดว่ามันสิดีกว่าเก่าอยู่ล่ะครับ มันมาเสียเวลานำปลดลวดหนาม เวลาสิกลับก็มัดลวดหนาม ลองเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดเบิ่ง สุบออกสุบเข้าโลด คิดว่ามันสิดีกว่าเก่า ไวกว่าเก่าอยู่นะครับ พิกัดมื้อนี้ก็อยู่บ้านคำเตย ตำบลคำเตย แต่ว่าอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อครับ นี่ฟาร์มผมครับ ฟาร์มควาย ใส่ได้อยู่ประมาณ 30 ตัว แต่ว่าควายตอนนี้มีอยู่ประมาณ 18 ตัวครับ ตัวน้อยๆ 11 ตัวใหญ่เจ็ดครับ กำลังท้อง กำลังมานอยู่ จักตัว สามตัวครับ สามตัว ผสมช้างอุดรแน่ เจ้าพายุแน่ เบิ่มพันล้านอีกตัวหนึ่งครับ ตัวใดดังๆ ก็ใส่ล่ะครับ ผสมลองเบิ่ง พัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะว่าควายเฮามันยังบ่ทันใหญ่นะครับ ยังน้อยอยู่ ถ้าซื้อเอาตัวใหญ่โลดมันก็แพงนะครับ ก็เลยซื้อแม่ละ 40,000 50,000 60,000 70,000 80,000 ไปเนี่ยครับ ตามเงินเฮานั่นล่ะ เงินเฮาบ่มีคือเพิ่นครับ ซื้อตัวน้อยไปซะก่อน พัฒนาเอา เดี๋ยวมันก็ใหญ่เนาะครับ นี่ แม่นี่ก็ซื้อมา 45,000 ครับ อุ้ย ท้อง บ่ทันท้อง ลูกมันก็ได้ 2 เดือน 3 เดือน ยังบ่ทันเป็นสัตว์ก็เลย ยังบ่ได้ผสมครับ ตัวนี้ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ยัง ลูกก็ 4 เดือนครับ ยังไม่ผสมคือกัน ตัวนี้ครับ ท้องว่าง ยังไม่ผสมให้กัน เพราะลูกเพิ่นยังน้อยครับ ส่วนมากลูกอยู่นี่ ควายมีแต่ควายน้อยนะครับ ควายน้อยหลาย ควายน้อยเฮาหลายตัว นี่ ตัวนี้ผสมแล้วครับนี่ ผสมเบิ่มพันล้านไว้ตัวนี้ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ มันไปเล่นน้ำมา เล่นสปา นี่ก็ท้อง ท้องแล้วครับนี่ ใกล้จะได้กินน่องกันละ ท้องประมาณ 8 เดือนได้แล้วครับตัวนี้ โอ้ย ฝนดี ฝนดีจนคันแทขาด แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ นี่ครับ มีแต่ควายน้อย โอ้ย ควายนิดหน่อย นี่ ตัวนี้ผสมช้างอุดรครับนี่ แม่นี่ ปวดลูกเพิ่น ใกล้สิส่ำแม่ละ ตัวแม่ครับ ตัวนี้ก็ 4 เดือน ตัวนี้ปีกว่าแล้วครับ เกือบ 2 ปีละ บักเถิกน้อย ปวด ทางพุ้นก็มี ตัวนี้ก็บักเถิกน้อยครับ เถิกน้อย มีแต่ควายน้อยของผมก็ได้ เถิกน้อย อันนี้ครับ ควายบ่สมบูรณ์ สิว่าควายแคระก็บ่แม่น เกือบ 2 ปีแล้วครับนี่ น้องใหญ่ทันแล้ว น้องใหญ่ทันแล้ว เราแคะ สิแคะก็บ่แคะ น้องเพิ่น โอ้ มาเพิ่นเบิด ไปเล่นน้ำอยู่ก็มีครับ หน้าติดลำโพง ติดห้วยลำโพง เพิ่นพากันไปเล่นน้ำก็มี นี่คอกควายครับ ติดโซลาร์เซลล์ ไล่ยุง ส่องสว่าง นี่ตัดต้นข่อย แห้งแล้งเหลือเกิน ควายก็มาเล็มกินครับ ขึ้นมาว่าซั่นเบิดตัวนี่ เวลาฝนตกมันขึ้นยากนะครับ ผมก็เลยขยายหม่องทางออกทางเข้าให้มันกว้างกว่าเก่า ก็เลยว่าติดสโลปขึ้นมาหม่องนี้นะ ปกติมันขึ้นมาทางนี้ ขึ้นยากจักหน่อย จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องแสงคำเตยชาแนลแหน่เด้อครับเด้อ จบคลิปไปส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้ก็มาถ่ายทางเข้าทางออกของคอกควายเฮา คอกควายของผม ฟาร์มบ้านๆ คอกบ้านๆ ครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ ละ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ